นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ตรวจความพร้อมศูนย์พักคอย ภายในโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง หรือผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว แต่ต้องกักตัวอีก สิบสี่ วันได้เข้ามาพัก เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาด และติดเชื้อของคนในครอบครัวและชุมชน สำหรับศูนย์พักคอยภายในโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี จะใช้สำหรับประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีเท่านั้น ซึ่งอาคารมีความกว้าง อากาศถ่ายเทสะดวก มีห้องน้ำเพียงพอ โดยแบ่งห้องเป็นห้องพักชาย ยี่สิบ เตียง ห้องพักหญิง ยี่สิบ เตียง ทั้งนี้เทศบาลนครอุบลราชธานีจะเข้ามาดำเนินการในการปรับปรุงสถานที่ให้มีความเหมาะสม มีองค์ประกอบครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านสุขอนามัย จุดคัดกรองผู้ป่วย จุดวัดอุณหภูมิและวัดค่าออกซิเจน จุดบริการอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งจะมีแพทย์พยาบาล และอาสาสมัครสาธารณสุข คอยให้บริการประจำศูนย์พักคอย